สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ro ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกิจตั้งไข่นะครับหรือว่า Ultimate Crash นั่นเองครับ จะเป็นยังไงบ้างนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P ทู Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P ทู Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยเขาก็จะมีการนำกิจกรรมนี้เข้ามาก่อนบ้านเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าของบ้านเราเนี่ยก็ได้มีการ spoil ไว้ใน patch note ล่าสุดนะครับผมว่าในอัปเดตครั้งต่อไปนะครับจะมีกิจตั้งไข่มาหรือว่า Ultimate Cash นั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งต่อไปของเซิร์ฟ Global เนี่ยก็จะมาวันที่ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองครับอ่ะวันนี้ผมเลยจะพามาดูของไต้หวันก่อนนะครับว่ามันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนั่นเองอ่ะโอเคครับ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะครับ ซ้ายบนอันนี้จะเป็นของแลกนะครับอ่ะของแลกก็จะมี สอง แถบด้วยกันนะครับ ก็คือจะใช้เป็นตัวเหรียญสีเงินกับเหรียญสีทองนะครับ แตกต่างกันนะ เหรียญสีเงินเนี่ยจะได้จากการเล่นกิจกรรมต่างๆใน Ultimate Cash นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบการล่าบงล่าบอสทำ quest ประจำวันทำ quest event อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีของให้แลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องสัตว์เลี้ยงนะครับ limited นะพวกนี้นะ แล้วก็แลกพวกการ์ดได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกการ์ดม่วงใหม่นะครับ เป็นการ์ดแฟชั่นใหม่ ห้า ใบนะครับ แล้วก็ยังมีพวก Nexus กรอบรูปกรอบแชทต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีตั๋วตั้งไข่นะครับ เอาไปเล่นกิจกรรมตั้งไข่ได้ครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ยศในการเติบโตนะครับ คูปองต่างๆนะครับผม แล้วก็มีพวกกันแตกตีบงตีบวกนะ รวมถึงขนนกด้วย หรือว่าค้อนสิ่วที่เอาไว้ทำรูปปั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่สายฟงสายฟรีเราก็จะหากันได้จากความขยันการเล่นกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญทองนะครับ เราจะต้องไปเล่นกิจกรรมตั้งไข่ครับ ที่เราจะต้องเสียคูปองหรือว่าเสียแมวในการเล่นนั่นเองนะครับ ยิ่งคุณเล่นได้เยอะ ยิ่งคุณเปย์ได้เยอะ คุณก็จะมีเหรียญทองตัวนี้เยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญทองเนี่ยก็จะสามารถแลกรูนแดงได้ ห้า ชนิดนะครับผมนะ ตามไต้หวันก็จะมีทั้ง Phantom Marvelous Impel Oblivion แล้วก็ Zephyr นั่นเองนะครับ แลกได้ ห้า ครั้งนะ แล้วก็แลกขนนกแดงดำขนนกขาวอะไรต่างๆได้นะครับ รูนทองนะครับก็สามารถที่จะแลกได้นะครับผม แต่ว่าเป็นรูนเซตเก่านะครับ ที่เหลือก็เป็นของทั่วไปในการเติบโตครับ อันนี้คือหน้าของการแลกของขวัญนะครับอ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นการให้เราเลือกฝ่ายเนาะ อ่ะ อันนี้ผมเลือกฝ่ายไปแล้วนะครับ ก็พอเปิดมาเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกสองฝ่ายนะ อันนี้เราอาจจะนัดกับเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ หรือว่ายังไง หรือว่าในกิลด์อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่กิจกรรมเนี่ยครับเขาก็จะมีการแข่งกันนั่นเองนะครับ ว่าฝั่งไหนนะครับจะได้บริจาคเยอะที่สุดนะครับ อ่า มีการบริจาคเข้ามาเยอะนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไป นะครับโดยการบริจาครอบนี้นะครับผมเราก็จะต้องไปตีพวก เอ็ม วี พี ต่างๆนะครับ เอ็ม วี พี เนี่ยจะมีเกิดที่บนพรกับล่างพรนะครับผมนะเราสามารถตีได้วันละสามครั้งนั่นเองนะครับก็จะเป็นรางวัลส่วนตัวสามครั้งรางวัลทีม reward อีกสามครั้งนะครับแล้วก็จะมี mini boss ให้ตีนะครับอีกห้าตัวนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว monster ธรรมดาที่เราสามารถจะฟาร์มกันเพื่อทำ quest หรือว่าหาของบริจาคได้นั่นเองนะครับซึ่งของบริจาคเนี่ยถ้าเกิดเป็นรอบก่อนนะครับมันจะสามารถใช้เงินหรือว่าใช้แมวเนี่ยซื้อได้ถูกไหมใช้ใช้แมวแล้วก็ใช้ diamond ซื้อบริจาคได้นะครับแต่รอบนี้เนี่ยผมลองหาดูแล้วนะครับของทางไต้หวันเนี่ยก็ไม่มีขายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแมวหรือเป็นแบบ diamond เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะวัดกันที่เรื่องของความขยันนะครับเพราะว่าดูจาก ซี พี แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นตัว top top หรือว่าตัวที่เป็นสุลต่านที่ติดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความขยันเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณติดอันดับได้นั่นเองนะครับซึ่งติดอันดับแล้วได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันนี่เลยฮะกดที่น้องแว่นตัวนี้เลยนะครับนี่ครับเราจะเห็นว่าอ่าถ้าเราติดอันดับนะครับ top หนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยครับเราจะได้แฟชั่นส่วนหลังน่ารักน่ารักไปเลยนะครับแต่ความสามารถมันอ่อนนะฮะเป็นแค่ reduction อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นแฟชั่นตัวนี้ไม่ได้ดีมากนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นพวกรูปปั้นกล่องดีนะครับผมตามอันดับกันไปนะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกตั๋วแฟชั่นนะครับแล้วก็ฉายาต่างๆนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดการบอกครับผมว่าถ้าเกิดคุณอยู่ฝั่งที่ชนะนะครับคุณก็จะได้รับฉายาสองอันนะครับได้รับแว่นแฟชั่นตัวนี้นะครับแว่นแดงนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นส่วนปากครับอ่าเหมือนโดนัทนะครับแล้วก็มีพวกตั๋วคูปองการ์ดหรือว่า diamond นั่นเองถ้าอยู่ฝั่งแพ้นะครับก็คุณก็จะได้พวก diamond หรือว่าคูปองการ์ดน้อยลงแล้วก็อดได้ฉายานั่นเองครับที่เหลือก็จะเป็นรางวัลของการล่าบอสต่างๆครับผมอ่ารางวัลทีมรางวัลอ่าปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะครับรางวัลส่วนตัวแล้วก็จะมีพวกตี mini boss ตีมอนธรรมดานะครับเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นรางวัลต่างๆที่ drop ได้จากกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีอันดับโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับผมว่าอันดับของแต่ละฝั่งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็สามารถดูได้ครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเราเลือกฝั่งที่คนน้อยนะครับก็อาจจะอดได้ฉายาตรงนั้นไปนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวหลังเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะมี quest ด้วยนะครับก็จะมี quest รายวันนะครับแล้วก็เป็น quest event นั่นเองนะครับซึ่งตัว quest รายวันเนี่ยเขาก็จะแจกเป็นพวกตัวเหรียญตัวนี้ให้เอาไปแลกในกิจกรรมแรกที่เราพูดถึงกันไปนะครับส่วน quest กิจกรรมนะครับก็จะมีการ์ดต่างๆให้เรามาแลกเอาไปฝากสมุดด้วยนะครับรวมถึงมีพวกตั๋วตั้งไข่นะครับเอาไปเล่นได้ด้วยนะครับอ่าเนี่ยพวกการ์ดมินิบง mini boss นะครับหรือว่าจะเป็นการ์ดบอสนะครับของกิจกรรมนี้ก็มีให้แลกเช่นเดียวกันนะครับ quest ก็ไม่ได้ยากมากอาจจะต้องแบบว่าตีตัวโน้นตัวนี้ หนึ่งแสน ตัวอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็น quest ที่จะคอยแจกเหรียญแล้วก็การ์ดต่างๆให้นั่นเองนะครับต่อมานะครับอันนี้ก่อนเลยนะครับขวาบนตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเล่นนะครับ เอ็ก โอ เนาะใครที่เคยเล่นนะครับในปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นเหมือน เอ็ก โอ นั่นแหละแต่ว่าตัวใหญ่ก็จะสามารถกินตัวเล็กได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวกิจกรรมนี้นะครับก็จะมี quest ให้เราทำเป็น quest รายวันด้วยนะครับอ่าก็จะได้เหรียญตัวนี้เอาไปแลกของได้มีตั๋วเอาไปตั้งไข่ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้ให้เราแลกอีกนะครับให้เราขึ้นยศต่างๆนะครับผมแล้วก็ได้รับพวกเหรียญเพชรแล้วก็ตัวตั้งไข่ไปนั่นเองนะครับอันนี้เราก็จะต้องมาเล่นกันส่วนใครที่ทำอันดับตึงๆได้เนี่ยก็จะมีคะแนนขึ้นบอร์ดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาขวาล่างครับอันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่ขึ้นไว้ที่ปกคลิปครับผมว่าทำไมถึงต้องดอง Zeny นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ก็เหมือนกิจกรรมกินอาหารทั่วไปนะครับคนดูนะครับเขาก็จะมีอาหารทั้งหมดห้าชนิดเนี่ยให้เรากินนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรากินตาม quest ได้สำเร็จเราก็จะได้พวกตั๋วกาชาขนนกนะครับหรือว่ากล่องรูปปั้น F นั่นเองนะครับอ่ะอาหารทั้งหมดห้าชนิดนะครับทำไมเราถึงจะต้องใช้ Zeny ในการซื้อคือจริงๆนะครับปกติเนี่ยเวลากิจกรรมนี้มาเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วอาหารนะครับมาแลกอาหารได้นะครับอ่าได้จากการกด daily ล่า เอ็ม วี พี หรือว่าได้จากการไปฟาร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าคือมันแลกไม่หมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งชนิดเนี่ยเราสามารถแลกได้วันละยี่สิบจานซึ่งมันมีทั้งหมดห้าชนิดนะครับห้าชนิดเนี่ยก็คือร้อยจานนะครับซึ่งตั๋วมันให้ไม่ถึงร้อยอยู่แล้วนะครับทีนี้ทำไมเราจะต้องกินทุกอันนะครับอ่านอกจากว่าเขาจะมีของ rare drop แล้วเนี่ยเวลาทุกจานที่เรากินนะครับเรากดดูครับปุ๊บ นี่เห็นไหมครับเราจะได้แต้มกิจกรรมตัวนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามี Zeny ในการกินตรงนี้ให้ครบทุกวันนะครับเราก็จะได้แต้มตัวนี้ไปแลกของในหมวดแรกนั่นเองนะเออก็จะแลกพวกการ์ดไอ้แลกพวกสัตว์เลี้ยงได้ใช่ไหมเออแลกพวกสัตว์เลี้ยงแลกพวกยศแลกพวกของต่างๆในกิจกรรมตรงนี้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าเอ้ยถ้าใครที่อยากจะแลกของได้เยอะๆนะครับคุณก็ควรจะดอง Zeny ไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณกินยี่สิบจานนะครับต่อหนึ่งชนิดเนี่ยจะตกอยู่ที่ แปดหมื่น Zeny นั่นเองนะครับผมอ่าก็ แปดหมื่น คูณห้าเข้าไปแต่จริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันก็มีตั๋วให้บ้างนะครับอาจจะมีสักสิบใบยี่สิบใบนะครับแล้วก็ยังมีแบบว่าทุกครั้งที่เรากดกินเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ Zeny อะไรพวกนี้ด้วยนะครับอ่าเนี่ยมันก็อาจจะลดลงไปเนี่ยเห็นไหมได้ สองพันห้าร้อย อะไรแบบนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าเออดอง Zeny เอาไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้แต้มกิจกรรมเยอะๆนั่นเองนะครับนี่กินให้ดูหลายรอบแล้วแต้มกิจกรรมมันออกทุกจานนะครับผมอ่ะสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมตั้งไข่นั่นเองนะครับที่หลายๆคน ผิดหวังกันไปปีที่แล้วนะฮะที่แบบว่าปีกดงปีกดำเสียเงินเป็นหมื่นเพื่อที่จะได้มันมานะครับรอบนี้นะครับผม ผิดหวังกว่าเดิม <laughs> เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าของรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นของในการเติบโตทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีแฟชั่นนะแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เซิร์ฟไต้หวันนะเซิร์ฟ global ก็ไม่แน่อาจจะมีปีกดำ rerun กลับมาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าปีกดำในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันเป็นตู้ wishing ครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ global อาจจะรอลุ้นตรงนี้กันได้นะครับอ่ะมาดูของไต้หวันกันก่อนว่ามีอะไรบ้างในกิจกรรมตั้งไข่นะครับอันแรกเลยนะครับก็จะเป็น rune แดงนะครับห้าชนิดที่บอกไปนะครับผมนี่นะแฟนทงแฟนทอมอิมพงอิมเพลนะครับโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กล่อง rune ส้มนี้ทีเด็ดเหมือนกันครับเพราะว่าจะมีแค่ตัวของโซมาร์กแล้วก็ไอ rune ส้มอันใหม่นะครับที่เป็นของสายถึกนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะมี Nexus ห้านะครับที่รี นะครับ มีเหรียญแมว มี diamond นะครับ มีขนนกขาวขนแดงดำนะครับ กล่องรูปปั้นดีนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นรางวัลแบบกากๆครับ อ่า ก็คือแบบ สามสิบ สี่สิบ อย่างเงี้ย โอ้โห ออฟแมวทีละหกเหรียญเนี่ยครับ คือแบบน่าเกลียดโคตรๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ประมาณ อ่า ห้าทีแล้วกัน ห้าทีเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แมวนะครับผม อ่า หรือว่าถ้าเกิดใครเล่นกิจกรรมเนี่ยมันจะได้ตั๋วตัวนี้มา ก็เอาตั๋วตัวเนี้ยมาใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ กดให้ดูเลยครับ ปึ๊บ ดูฮะ ดู ดูของที่ได้ครับ นี่คือ สองร้อยห้าสิบ แมวนะครับผม คุณจะได้ของประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกทีนึงนะฮะ เผื่อว่าแบบ เอ้ย rate มันอาจ เราอาจจะเกลือเองหรือเปล่านะครับผม ไปอีกทีนึงครับ สองร้อยห้าสิบ ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห อันนี้โชคดีนะ ได้เพชร หกร้อย อันนี้คือโชคดีแล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยตั้งไข่มาได้ถึง ห้ารอบนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เพื่อนๆจะยอมเปย์หรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมมองว่า เอ้ย ไอตัวกิจกรรมเสียตังค์เนี่ยอาจจะดูไม่ได้คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่กิจกรรมอื่นๆน่ะ ถ้าเราขยัน อ่า ถ้าเราขยันล่าบอส ขยันเข้ากิจ ทำเดยลง daily อะไรครบนะครับ เราก็เหมือนกับได้ของฟรีๆจากกิจนี้เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะได้แต้มพวกเนี้ยมาแลกของนั่นเองนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้เป็นสายเปย์อะไรแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจที่ มันได้ของฟรีในการเติบโตค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆนะ เออ แล้วลืมบอกไปเมื่อกี้ตั้งไข่เนี่ยเราจะได้เหรียญทองตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า ทุกครั้งที่ตั้งไข่หนึ่งครั้งก็จะได้เหรียญทองหนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากแลกของตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าคลิปนี้นะครับเป็นกิจกรรม Ultimate Crash ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าเซิร์ฟ Global เซิร์ฟ C มาเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเช็คให้ดีอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าของแลกต่างๆ หรือว่าของจากกิจกรรมตั้งไข่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันได้เนาะ บางกิจมันก็เหมือนบางกิจมันก็แตกต่างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว ro นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ